สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์เราก็จะมาสวนนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ ระบบ ให้น้ำพืช โดยระบบให้น้ำแบบหยดนะครับ แต่ระบบน้ำหยดของเรานี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ อาจจะเป็น ที่เดียวในโลกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ายังไม่เคยเห็นที่ใดนำเสนอนะครับ ระบบน้ำหยดของเรานี่ใช้ หัวหยดกิ่งไผ่ครับ จะเป็นยังไงนั้น มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ของเรานะครับ อันดับแรกเลย ระบบน้ำหยดทั่วไปนะครับ <coughs> ก็คือเราต้องมีท่อ PE ก่อนนะครับอันนี้คือท่อ PE นะ จะเป็นขนาด 16 มิลหรือว่า 20 มิลก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ท่านถนัดเนาะ หรือว่าขนาดของสวนของท่านอย่างของผมเนี่ยถ้าเป็นท่อ ที่วางตามแนวต้นไม้ตอนนี้คือปลูกต้นโกโก้นะครับต้นโกโก้แล้วก็ผลไม้อย่างอื่นนะครับในหน้าแล้งเนี่ย หน้าแล้งเราให้น้ำพอให้พืชอยู่ได้นะครับไม่ได้ เพราะว่าเราต้องจำกัดในเรื่องของน้ำอยู่แล้วนะครับหน้าแล้งเนี่ยใช้ให้จนถึงหน้าฝนอีกฤดูกาลหนึ่งเลยทีเดียวนะครับน้ำเราดูดมาจากน้ำบ่อบาดาลแล้วก็มีสูบจากสระด้วย เราใช้ระบบน้ำหยดด้วยกิ่งไผ่ หัวหยดกิ่งไผ่นะฮะอันดับแรกก็คือ ท่อ PE โอเค แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือกิ่งไผ่ครับ ตัวนี้แหละคือพระเอกของเรื่องนะครับพระเอกของงานนี้ซึ่งเราใช้งานมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า2 ปีครับ ต้นไม้ของเราก็ยัง ยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางฤดูแล้งนะครับผ่านแล้งมาแล้ว2แล้งอย่างเงี้ยก็แสดงว่าน่าก็ใช้ได้ครับเป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรนะครับ ทำยังไงครับ เรามีกิ่งไผ่นะครับเรามีท่อ PE แล้วเรามี สายยางเรียกว่าสายไมโครครับต่อจากสายท่อ PE ออกมานะครับซึ่งก็จะมีหัวต่ออีกทีหนึ่งนะครับอันนั้นเราจะไม่ลงรายละเอียดกันนะครับเราบอกว่ามันมีเท่านี้แหละมีท่อตัวนี้เพื่อจะ นำน้ำนั้นไปใส่ในต้นไม้เลยในโคนไม้โดยเฉพาะต้นไม้ที่ยังไม่โตมากเนี่ยเราให้น้ำด้วยระบบนี้ได้อย่างแม่นยำครับเราไปดูกันนะครับ อันนี้เอากิ่งให้แก่หน่อยนะครับก็จะ ได้ประมาณนี้เอากิ่งไผ่ตรงแขนงมันนะครับ เพราะมันจะได้พอดีกับสายท่อ เนี่ย ท่อนี้เขาเรียกว่าท่อ ไมโครนะ มันต้องสามารถที่จะใส่เข้าไปในท่อไมโครนี้ได้นะครับ ซึ่งมันต้องมีขนาดเล็กแหละนะครับ ขนาดเล็กนะฮะ ทำไมเราใช้กิ่งไผ่นะครับ สังเกตไหมครับว่ากิ่งไผ่เนี่ย ตรงกลางนั้นมันจะมีรูครับท่านผู้ชม มีรูนะครับมีรูนะฮะมีรูเราตัดมาแล้วนี่เราตัดมาแล้วมันมีรูเราเป่าได้ เป่าได้นะครับมีลมออกมานะ ถ้าใส่น้ำนี่น้ำก็จะหยดลงมาเลยนะครับ แล้วก็เอาประโยชน์จากกิ่งไผ่ตัวนี้แหละครับที่มันมีรูตรงนี้นะฮะ มีรูตรงนี้แหละนะครับเอามาใส่กับท่อนี้เพื่อที่ปักลงไปใน ต้นไม้นะครับในโคนต้นไม้ เราปักลงไปในดินได้เลยนะครับน้ำก็จะซึมตรงนี้เนี่ยครับ เราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงไหม นะครับ ตัดแล้วก็ ไม่ควรฟันแรงๆนะครับถ้าตัดลงไปนี่มันจะแตกนะครับ ถ้าไม่ระวังนี่มันจะแตกกิ่งจะแตกได้ เราเห็น รูแล้วนะครับ กิ่งเล็กก็มีรูครับ กิ่งเล็กๆก็ยังมีรูฮะทำให้เราไปใช้งานได้ เราก็เอาข้อดีของกิ่งไผ่นี่แหละครับ ครับ ตรงปลายที่จะปักลงดินก็ ทำแหลมๆนะครับแหลมๆนิดนึงนะเพื่อปักลงดินได้ ไม่ตัดตรงนะครับตัดเฉียงๆเราเป็นแหลมๆนะครับ เพื่อที่ให้ปักลงดินได้ง่าย ให้ลึกให้ตื้นนี่เราสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ มาลองดูใส่ได้ไหม ได้แล้วครับ นี่แหละครับก็คือ นี่จะทำไปเป็นหัวหยด กิ่งไผ่ครับสุดยอดนะครับตัวนี้ เราเสียบให้แน่นๆนี่น้ำจะไม่รั่วออกตรงโคนก็จะออกตรงปลายอย่างเดียวนะครับ เราทดลองดูได้ไหม ทดลองนะตัดฮะ ผมจะทดลองนะครับ ตัดท่อนี้ดูนะครับ นี่แหละครับคือการทดลองนะฮะทดลองให้เห็นว่าตรงกลางนี่มันมีรู แกนไผ่นี้มันสามารถที่จะนำมาใช้ได้กิ่งไผ่เล็กๆเนี่ยมีรูนะครับ เราก็เลือกต้นที่มันแก่ๆแล้วก็ตัดมานะฮะให้กิ่งไผ่ประมาณนี้นะครับ กิ่งไผ่ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเราก็จะได้หัวหยด ไม้ไผ่ หัวหยดด้วยกิ่งไผ่นะเดี๋ยวเราไปดูว่าในส่วนที่ผมทำไว้แล้วนี่ครับมันใช้ได้จริงไหมตอนนี้
ท่านผู้ชมครับ
ผมก็มาดูที่ โคนต้น ของ อันนี้ต้นโกโก้นะครับที่ปลูกไว้แซมระหว่างสวนยางนะครับ นี่ระบบน้ำที่ผมวางไว้นะครับ ท่อนี่ท่อ PE ที่วางมา ตามแนวต้นไม้นะครับ แล้วเราก็จะเจาะ ใส่ท่อตรงนี้นะฮะ เจาะไว้ละ อันนี้คือหัวหยดไม้ไผ่นะครับ นะครับตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ แล้วเราก็ เสียบ ลงไปที่โคนต้นนะฮะ จะเสียบตรงไหนก็ได้ เสียบปักลงไปเลยเรียกว่าสายไมโครนะครับ สายไมโครนะฮะเห็นไหมครับน้ำหยด น้ำหยดเราปรับได้นะครับ ก็คือเราปักลงในดินเนี่ย มันก็จะไหลไม่แรงอยู่แล้วนะครับมันก็แผ่ เราจะปักลงตรงไหนก็ได้ นะครับให้มันมีระยะหน่อย ก็คือ จะเอาใกล้ไกลต้นก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ปักเข้าไป ต้นไม้ยังเล็กอยู่เราก็ให้ใกล้ๆโคนใกล้ๆรากเขา แค่นี้ก็ให้ความชุ่มชื้นแล้วครับเห็นไหมครับ อันนี้คือความชุ่มชื้นเราให้เฉพาะจุดนะครับ อันนี้คือเฉพาะจุดนะฮะ มีใบยางพาราแล้วก็ คลุมให้เขานิดนึง นะครับ ลดการสูญเสียน้ำนะครับ อันนี้เราทำทุกต้นนะฮะตามแนวนะฮะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูนะครับ เราก็จะพามาดูอีกต้นหนึ่งถัดๆกันนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับก็มี อันนี้คือหัวหยดกิ่งไผ่ ตรงนั้นก็เป็นสาย PE มาแล้วก็มีสายไมโครต่อมานะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเห็น น้ำก็จะชุ่มให้ความชุ่มชื้นกับ โคนต้นไม้ของเรานะครับ นี่คือระบบหยด ระบบให้น้ำหยด ด้วยหัวหยดกิ่งไผ่ครับ ครับเราก็จะมาดูตรงต้นทางนะครับ อันนี้ต้นทางที่ปล่อยน้ำไปตามสายยางนะครับท่อ PE นะครับอันนี้ต้นทางแล้วก็มีวาล์วเปิดปิดไว้นะครับ เรามีวาล์วเปิดปิดไว้นะฮะ เพื่อที่จะควบคุมน้ำนะครับ เราให้น้ำแบบประหยัดมากเลยนะครับ เราก็จะให้ทีละแถวทีละแถวไล่ไปนะครับ เพราะว่าถ้าให้พร้อมกันทั้งสวนนี่น้ำก็จะไม่พอนะเราก็จะเปิดเป็นช่วงๆนะครับเป็นแถวๆไปอาจจะครั้งละ 2-3 แถวนะครับตามน้ำที่เราสูบขึ้นไว้นะครับ อันนี้คือต้นทางน้ำนะครับ อันนี้คือแนวต้นโกโก้นะครับ แนวต้นโกโก้ที่เราปลูกนะครับเราก็จะวางท่อ PE วางเป็นสาย ตามแนวต้นไม้แล้วก็จะเจาะ ท่อแล้วก็ใส่หัวหยดนะครับ หัวหยดด้วยกิ่งไผ่แต่ละต้นไปนะครับ ก็ผ่านมาแล้วสองแล้งนะฮะสองแล้ง สองฤดูแล้งนี่แหละครับ ก็ต้นโกโก้เราก็ยัง สามารถที่ยืนหยัดผ่าน แล้งมาได้นะครับ ก็แสดงว่าระบบน้ำหยดเราก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้เป็นยังไงบ้างครับพอที่จะเข้าใจไหมครับว่าระบบหลักการในการทำหัวหยด หัวให้ระบบน้ำหยดต้นไม้ด้วยกิ่งไผ่เนี่ยทำยังไง ก็จากกิ่งไผ่กิ่งไม้เรียกว่าที่ไร้ประโยชน์ เราก็นำมาประยุกต์ใช้เป็นหัวหยดน้ำ ให้ระบบให้น้ำด้วยระบบน้ำหยดนะครับอันนี้ต้นโกโก้อายุ2ปีนะครับ เราก็มีหลายต้นนะฮะเราปลูกแซมในสวนยางนะฮะ ก็ใช้ระบบน้ำหยดด้วยกิ่งไผ่นี่แหละครับสามารถให้ดูแลเขาได้ให้ผ่านแล้งมาได้นะครับ นี่นะครับถ้าท่านสนใจนะครับ ก็ ติดตามคลิปของเราได้ เรามีคลิปดีๆเคล็ดลับดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมอยู่สม่ำเสมอครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนำไปใช้ประโยชน์ถ้าสนใจก็คอมเมนต์สอบถามมาได้ที่ใต้คลิปนะครับเราสามารถสื่อสาร สอบถามหรือว่าแนะนำให้คำแนะนำท่านได้แล้วก็เป็นการประหยัดช่วยเกษตรกรประหยัดนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อหัวหยดนะครับ หัวหนึ่งก็ผมว่าไม่ต่ำกว่า5 บาท5 ถึง 10 บาท คิดดูเราปลูกต้นไม้ไม่ใช่น้อยๆต้นเป็นร้อยๆพันๆต้นอย่างเงี้ย มันก็เป็นเงินหลายบาทแล้วก็ที่สำคัญคือระบบที่เราซื้อมาเนี่ย มันโดนดินมันก็อุดตันแล้วนะครับมันก็อุดตันแต่ว่าหัวไม้ไผ่เนี่ย อุดตันเราก็ซ่อมได้ ไม่ได้เสียสักบาทนะครับลดต้นทุนที่ว่าเยอะมากนะครับถ้าท่านสนใจก็อย่าลืมนำไปประยุกต์ใช้งานให้ได้เกิดประโยชน์นะครับดูคลิปเราแล้วนำไปทำให้เกิดประโยชน์กับ ในกิจกรรมของท่านได้นะครับในสวนของท่านได้ดูแลต้นไม้ท่านได้ก็คิดว่าก็จะเป็นการเผยแพร่ความรู้นะครับเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมครับกดไลค์กดใจให้กับช่องบ้านน้อยกลางนาของเราด้วยนะครับสวัสดีครับขอให้ท่านโชคดีนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการปลูกต้นไม้ด้วยระบบหยดน้ำหยดกิ่งไผ่ครับท่านผู้ชม
โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านทุ่ง มีเรื่องราวให้แต่งปรุงเพื่อทำบ้านทุ่งให้พัฒนา โอ้บ้านน้อยกลางนา สุขตามประสาบ้านนอก มีเรื่องราวมาเล่าบอกช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ